นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวงามนะครับ มื้อนี้สิมาเป่งน้ำออกจากนานะครับ เพราะว่าข้าวมันกำลังใกล้สิพอเกี่ยวแล้วนะครับ นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวงามนะครับ นี่เห็นบ่ <laughs> จนได้เอาไม้ค้ำไว้นะครับ ข้าวเป็นข้าว กข กลางครับ งามหลาย แต่ว่าน้ำยังหลายอยู่ มื้อนี้ก็เลยสิเป่งน้ำออกนะครับ เป่งน้ำออกจากนานะครับ เพราะว่าเพิ่นย้านมันล้มใส่น้ำ ข้าวงามโพด งามหลาย เบิ่งติล่ะมันแตกกอ เบิ่งกอข้าวนะครับ เดี๋ยวสิเป่งน้ำนะครับ ออกจากนานะครับมื้อนี้ เพราะว่ามันเป็นข้าว กข กลางนะครับ แต่ว่าน้ำยังหลายอยู่ น่าสิอีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งก็สิได้เกี่ยวแล้วนะครับ สิได้เป่งน้ำออกซะก่อนนะครับ ตอนนี้ครับผม เป่ง ปลาหลายอยู่เด้นี่ อยู่ในนานี่นะครับ เดี๋ยวมาลัดปลานะครับ เป่งน้ำลัดปลา
รู้แล้ว รู้แล้ว
ประมาณแถวๆ นี้แหละพ่อ
เพิ่นเฮาก็อัด ป้านไว้ ป้านเฮา ไปเด้อเฒ่าเด้อ
ข้าวงามคักนะครับ มันสิล้ม สิล้มใส่น้ำ จนได้เฮ็ดอันไม้ค้ำไว้นะครับ ย้านมันล้มมาทางทาง ต้องเว้าถึงนะครับ ข้าวงามนะครับ นี่นะครับ นางามก็ได้นะ โอ้ย น้ำไหลแฮงขนาดเลยบัดนี้ ดูนะ เดี๋ยวสิใส่ท่อนะครับนี่ ใส่ท่อลงไป เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ
คันได้ปลาเข็งก็สิไปเฮ็ดเหยื่อลอยแล้วมื้อนี้
ไปใส่เบ็ดบ่ครับ
เนี่ย ปลาเข็งน้อย เฮ็ดเหยื่อลอยแล้ว
น้ำนี้ <laughs>
ลกอย่างนั้นมันก็บับบับมา อยู่บ่องมองไว้ล่ะ
โอ้โอ้
เอ้า
โอ้
เอ้า
นาวี นาวีมาเบิ่ง
คนมาช่วย คนมาช่วยปู่ไง
ใส่พ่ออุ้ม
มันก็เป็นแต่เลาะนี่แหละ อยู่ทางในบ่เป็น
<coughs> ครับผม มายามรอบแรกนะครับ ผ่านไปประมาณ โอ้ นกเจ้าไปแล้ว ผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ หลังจากเป่งนะครับ มาเบิ่ง มาจอบเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด โอ้ จัก 2 มื้อแล้วนะครับ โอ้ มีอยู่เด้อ ขี้กันขากตัวหนึ่ง <laughs> นะ เบิ่งนะครับ มีบ่ มีบ่ อ่ะ โอ้ กะปู กะปู โอ้ นะครับ มาเบิ่งกันนะครับ โอ้ย บ่ทันลงนะครับ ขี้กันขากตัวหนึ่ง ทำไงล่ะ เอาไปขอเลี้ยง กะปูตัวหนึ่งนะครับ ขี้กันขากตัวหนึ่ง เขียดเต้นไปแล้ว ยังบ่ทันลงนะครับ น้ำยังหลายอยู่ เป่งประมาณ 2 มื้อพู้นแหล้วนี่